ลูซี่ต้องเผชิญกับพฤติกรรมคุกคามจากเชอนันพี่เขยของตัวเองที่เริ่มแสดงท่าทีเจ้าเล่ห์และล้ำเส้นมากขึ้นเรื่อยๆ โดยอ้างความสนิทสนมตั้งแต่เด็ก จวงอีเพื่อนสนิทจึงเตือนสติให้ลูซี่รีบหาแฟนเพื่อป้องกันตัวเอง จนนำไปสู่การนัดบอดกับฟูหนันโจ ประธานหนุ่มผู้เคร่งขรึมและตรงไปตรงมา เขาถึงขั้นเสนอให้เธอแต่งงานกับเขาเพื่อตัดขั้นตอนการเสียเวลา และทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้เธอตัดสินใจ คืนนั้นสถานการณ์เลวร้ายลงเมื่อชนันฉวยโอกาสบุกเข้าไปในห้องพัก และใช้กำลังคุกคามลูซี่พร้อมสารภาพรักอย่างบ้าคลั่ง แต่ในจังหวะที่หลู่เหยาพี่สาวเข้ามาเห็น ชนันกลับสับปรับโยนความผิดให้ลูซี่และแซงทำเป็นหยอกล้อกันเรื่องชานม หลู่เหยาที่หลงเชื่อทำได้เพียงตักเตือนเล็กน้อย ทิ้งให้ลูซี่ต้องตกอยู่ในความหวาดกลัวและสิ้นหวัง ภายใต้สายตาเยาะเย้ยของพี่เขยที่พร้อมจะคุกคามเธอได้ทุกเมื่อ ด้วยความสิ้นหวังจากปัญหาการเงินและการถูกคุกคามจากพี่เขย หลัวซีจึงตัดสินใจโทรหาฟูหนันโจเพื่อตกลงแต่งงานทันทีเพื่อหาทางออกให้ชีวิต ฟูหนันโจดีใจมากจนสั่งยกเลิกการประชุมเพื่อไปจดทะเบียนสมรสกับเธอ แต่เรื่องกลับตาลปัตรเมื่อหลัวซีพบว่าเธอนัดบอดผิดคน และจดทะเบียนสมรสกับคนแปลกหน้าที่อายุห่างกันถึง 8 ปี ทว่าฟูหนันโจกลับยืนกรานไม่ยอมหย่า โดยอ้างเหตุผลเรื่องมูลค่าทางตลาดและภาพลักษณ์ของเขา ความจริงที่น่าตกใจยิ่งกว่าถูกเปิดเผยโดยอีอีเพื่อนสนิทของเธอที่บอกว่าฟูหนันโจคือน้าชายแท้ๆของตน และเขามีอดีตฝังใจกับคนรักเก่าที่หน้าตาคล้ายหลัวซีมาก เมื่อหลัวซีย้ายเข้าไปในบ้านฟู เธอก็ต้องเผชิญกับหลี่เชียนเมื่อสามีสุดโหดที่คอยจิกกัด ดูถูกฐานะ และพยายามบีบให้เธอหย่าร้าง โดยการเสนอให้เธอไปแต่งงานกับหลานชายวัย 42 ปีที่มีลูกติดแทน
อวินเซียงต้องพ่ายแพ้ในการแข่งฟิสิกส์เพราะสมาธิหลุดลอย แต่เผยซิงเช่อกลับตามมาปลอบโยนและรับฟังความในใจที่เธอเปรียบตัวเองเป็น ลูกช้างที่ถูกล่ามโซ่ จากการบงการของแม่มาทั้งชีวิต เธอสารภาพว่าต้องการไปเรียนต่อต่างประเทศเพื่อหนีจากชีวิตเดิม ซึ่งเขาตอบรับด้วยการขอร่วมเดินทางไปกับเธอด้วยไม่ว่าที่ใดก็ตาม บทสรุปมาถึงเมื่ออวินเซียงกลับไปเผชิญหน้ากับแม่ที่ขี้เมาและคอยด่าทอ เธอตัดสินใจระเบิดอารมณ์ตัดพ้อถึงความไร้ผิดชอบของคนเป็นแม่ และคว้าข้อมือแม่ไว้เพื่อไม่ให้ถูกตบหน้าได้อีก อวินเซียงมอบบัตรธนาคารที่บรรจุเงินคืนให้แม่เป็น2เท่าของค่าเลี้ยงดูทั้งหมด เพื่อตัดขาดพันธะหนี้บุญคุณ และเดินออกจากบ้านไปหาเผยซิงเช่อที่รอรับอยู่ ทั้งคู่ไปยืนบนจุดชมวิวที่สวยงาม อวินเซียงตะโกนประกาศอิสรภาพที่รอมา 20 ปี พร้อมคำมั่นสัญญาจากเผยซิงเช่อจะเริ่มต้นชีวิตใหม่และเคียงข้างเธอตลอดไป
หลัวซีเริ่มสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นและการให้เกียรติจากฟูนันโจ ที่ดูแลเธออย่างดีตั้งแต่วันแรกที่ย้ายเข้ามา เขาปฏิบัติกับเธอในฐานะเจ้าของบ้าน ไม่ใช่แค่ผู้อาศัยทำให้เธอเริ่มประทับใจในความละเอียดอ่อนของเขา ทว่าสถานการณ์ทางฝั่งพี่สาวกลับตึงเครียด เมื่อเฉอหนาน พี่เขย พยายามกดดันและบังคับให้เธอกลับบ้าน จนหลัวซีต้องตัดสินใจประกาศกร้าวว่า เธอมีแฟนแล้วและกำลังอยู่ด้วยกัน เพื่อตัดปัญหา คำประกาศนั้นทำให้เฉอหนานคลุ้มคลั่งด้วยความห่วงก้าง และพยายามดูถูกแฟนใหม่ของเธอ แต่หลัวซีเลือกที่จะวางสายหนี อย่างไรก็ตาม ความน่ากลัวยังไม่จบสิ้น เมื่อเฉินหนานเผยธาตุแท้ออกมา โดยการใช้แอปพลิเคชันแอบติดตามตัวที่เขาแอบติดตั้งไว้ในมือถือของหลัวซี พร้อมอาฆาตในใจว่าจะไม่ยอมปล่อยเธอไปง่ายๆ ทิ้งให้หลัวซีต้องเผชิญกับภัยเงียบที่กำลังคืบคลานตามมาถึงบ้านใหม่ของเธอ
คุณยายพยายามทำหน้าที่เป็นแรงขับเคลื่อนความสัมพันธ์อย่างหนัก ทั้งยัดเยียดยาบำรุงตระกูลเผย ชุดนอนสุดเซ็กซี่ และวิดีโอสาธิตกิจกรรมบนเตียงให้คู่รักหนุ่มสาว ทำเอาเผยซิงเชอร์และหญิงสาวขัดเขินจนทำตัวไม่ถูก ทว่าท่ามกลางความชุลมุนนั้น ทั้งคู่กลับได้ใกล้ชิดกันมากขึ้น จนหญิงสาวเริ่มเห็นใจในภาระและความกดดันที่เผยซิงเชอร์ต้องแบกรับจากครอบครัว ความสัมพันธ์มาถึงจุดพีคเมื่อเผยซิงเชอร์ตัดสินใจทำตามเสียงหัวใจตัวเอง เขาจัดฉากหลอกให้เธอไปที่หอประวัติโรงเรียน ก่อนจะคุกเข่าสารภาพรักอย่างสุดซึ้ง โดยย้อนไปถึงความประทับใจตั้งแต่ครั้งแรกที่พบกัน เขาขอเธอแต่งงานท่ามกลางพยานรักมากมาย ซึ่งเธอก็ตอบตกลงด้วยน้ำตาแห่งความสุข หลังจากนั้นทั้งคู่เริ่มเตรียมตัวสำหรับบทบาทใหม่ในชีวิต หญิงสาวเริ่มมองหาชุดทำงานเพื่อสร้างอนาคตของตัวเอง โดยมีเผยซิงเชอร์คอยเฝ้ามองและสนับสนุนอยู่ห่างๆด้วยความรักและความภาคภูมิใจในตัวเธอ ซีซีถูกพี่เขยคุกคามกลางร้านเสื้อผ้า และพยายามบังคับให้เธอกลับบ้านไปอยู่ใต้การควบคุม แต่สถานการณ์คลี่คลายลงชั่วคราวเมื่อคุณฟู่ปรากฏตัว และยอมสวมรอยเป็นเจียมอี้โจแฟนหนุ่มของเธอ เพื่อช่วยกันพี่เขยออกไป อย่างไรก็ตาม พี่เขยที่โกรธแค้นได้ร่วมมือกับแม่สามีของพี่สาว จัดฉากนัดบอดบังคับให้ซีซีแต่งงานกับหลี่กัง ชายวัยกลางคนที่มีลูกติด เพื่อหวังเงินสินสอดและกำจัดเธอออกไปจากชีวิตใหม่ ในงานเลี้ยงที่เต็มไปด้วยการดูถูก ซีซีแอบส่งข้อความขอความช่วยเหลือจากคุณฟู่ เมื่อจบมื้ออาหาร สถานการณ์เลวร้ายลงถึงขีดสุด เมื่อหลี่กังแสดงธาตุแท้อันป่าเถื่อน พยายามฉุดกระชากและบังคับซีซีให้ไปกับเขาด้วยกำลัง หลังจากที่เธอปฏิเสธเงินสินสอด และยืนยันว่ามีแฟนแล้ว ซีซีต้องตกอยู่ในความหวาดกลัว และพยายามดิ้นรนเอาชีวิตรอดจากการคุกคามที่รุนแรงนี้
ขุนฟูเข้าขัดขวางเหตุการณ์ระทึกขวัญได้ทันเวลา ขณะที่ลู่ซีกำลังถูกหลี่กังฉุดกระชาก เขาแสดงอำนาจสั่งจัดการโทรแจ้งตำรวจทันทีเพื่อปกป้องเธอ บนรถ ลู่ซีร้องไห้ระบายความอัดอั้นที่ถูกพี่สาวและแม่สามีวางแผนหลอกไปนัดบอด คุณฟู่ที่เริ่มเห็นใจ จึงเสนอตัวว่าพร้อมจะเปิดตัวในฐานะสามีหากจำเป็น แม้บรรยากาศจะซึ้ง แต่ลู่ซีกลับหลุดปากแซวว่าเขาแก่เกินไป จนเกิดบทสนทนาหยอกล้อกันอย่างน่ารัก ต่อมาที่สถานีตำรวจ ลู่ซีต้องเผชิญกับการด่าทออย่างหนักจากแม่สามีของพี่สาว ที่ขู่จะให้พี่เขยหย่าเพื่อบีบให้เธอถอนฟ้อง แต่ลู่ซีไม่ยอมแพ้ เธอเอาคืนยายป้าใจร้ายอย่างเจ็บแสบจนคว้าชัยชนะมาได้ ชัยชนะเล็กๆ นี้ทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่เริ่มอบอุ่นขึ้นอย่างเห็นได้ชัด จนกระทั่งกลับมาถึงบ้าน แม้จะต้องนอนร่วมเตียงเดียวกันเป็นครั้งแรก ท่ามกลางความขัดเขิน แต่คุณฟู่ก็ยังไม่วายเอ่ยแซวระยะห่างที่เว้นไว้ตรงกลางเตียงว่า เว้นไว้ให้คนเช่าหรือไง ทำเอาลู่ซีเขินจนทำตัวไม่ถูก ความสัมพันธ์ระหว่างลู่ซีและคุณฟู่เริ่มมีความอบอุ่นแฝงความสับสนในห้องนอน โดยคุณฟู่เริ่มแสดงความใส่ใจ แต่ยังคงปากแข็งเรื่องความรู้สึก ขณะที่ลู่ซีก็ยังฝังใจว่าตนเองเป็นเพียงตัวแทนของใครบางคน จนกระทั่งเช้าวันเริ่มงานใหม่ ลู่ซีถูกพี่สาวและพี่เขยใช้ความเชื่อใจหลอกให้ปั๊มลายนิ้วมือลงในเอกสาร โดยอ้างเป็นเพียงการบ้านของหลาน แต่แท้จริงแล้วมันคือหลักฐานการกรรโชกทรัพย์ ทันทีที่ลู่ซีเริ่มงานในบริษัท โดยที่เธอยังไม่รู้ว่าคุณฟู่คือรองประธานเจ้าหน้าที่บริหาร เธอถูกตำรวจบุกจับกุมในข้อหาเรียกรับเงิน 1 ล้านบาทต่อหน้าเพื่อนร่วมงาน ความจริงปรากฏอย่างน่าเศร้าที่สถานีตำรวจ เมื่อพี่สาวสารภาพว่ายอมหักหลังน้องสาว เพื่อแลกกับอนาคตทางการศึกษาของลูกตามคำสั่งของแม่สามี ลูซีต้องใจสลายเมื่อพบว่าคนที่เธอรักที่สุดกลับกลายเป็นคนที่ผลักเธอลงสู่เหว ในขณะที่คุณฟู่ที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด เริ่มสงสัยในความไม่ชอบมาพากล และสั่งให้คนสืบหาความจริงเบื้องหลังแผนการร้ายนี้
สถานการณ์ที่สถานีตำรวจทวีความรุนแรงขึ้น เมื่อเฉินหนานพยายามปิดปากลู่เหยา ไม่ให้รับผิดแทนน้องสาว และขู่ให้เธอแบกรับความผิดไว้เพียงคนเดียว เพื่อรักษาครอบครัวตระกูลเฉอ แต่ในวิกฤตนั้น คุณชายฟู่ได้ปรากฏตัวขึ้น และประกาศก้องต่อหน้าสารวัตรว่าซีซีคือภรรยาของเขาทำให้ซีซีรอดพ้นจากการคุกคามของเจ้าหน้าที่มาได้ชั่วคราว ท่ามกลางความอ่อนโยนและการปกป้องที่คุณชายฟู่มอบให้ ความจริงที่น่าสะอิดสะเอียนถูกเปิดเผยผ่านคลิปวิดีโอที่ซีซีแอบบันทึกไว้ เมื่อแม่ของเฉินหนานวางแผนเลือดเย็นที่จะให้ลู่เหยาติดคุกแทน และยุยงให้ลูกชายหย่ากับลู่เหยาเพื่อมาแต่งงานกับซีซีแทน เพราะหวังจะได้สะใภ้ที่สวยและมีการศึกษาดี โดยมีเฉินหนานที่เห็นดีเห็นงาม และแสร้งทำเป็นพระเอก อ้อนวอนให้ภรรยายอมรับผิดแทนตนเอง ซีซีตัดสินใจนำหลักฐานนี้ไปให้พี่สาวดู เพื่อให้ตาสว่างและเห็นธาตุแท้ของปีศาจในคราบสามี โดยมีคุณชายฟู่คอยยืนเคียงข้าง เป็นที่พึ่งพิงในวันที่หัวใจของเธอแตกสลาย
ความจริงถูกเปิดเผยกลางสถานีตำรวจ เมื่อฟู่นานโจนำคลิปวิดีโอหลักฐานชิ้นสำคัญออกมาแชร์แผนการกรรโชกทรัพย์ของหลี่เชียน และเฉินาน ที่พยายามใส่ร้ายหยุนเสียง และหลอกใช้เหยาเหยาเป็นแพะรับบาป เมื่อจนมุมด้วยหลักฐานทางกฎหมาย หลี่เชียนถึงกับเข่าอ่อน คุกเข่าอ้อนวอนขอความเมตตา โดยอ้างบุญคุณที่เคยเลี้ยงดูมา แต่หยุนเสียงตอบกลับอย่างเย็นชา และบีบให้เฉินานโอนเงินสินสมรส 600,000 หยวนคืนให้พี่สาวทันที เพื่อแลกกับการไม่เอาความถึงที่สุด ท้ายที่สุดหลี่เชียนถูกควบคุมตัวไปดำเนินคดี ทิ้งให้เหยาเหยาต้องเผชิญกับความแตกสลาย เมื่อเห็นธาตุแท้ของสามี ในขณะที่พายุในครอบครัวเริ่มสงบลง ศัตรูใหม่ก็ปรากฏตัวขึ้น เมื่อเกานิง แฟนเก่ามาดหมันของฟู่นานโจ ปรากฏตัว และพยายามแสดงความเป็นเจ้าของ พร้อมจิกกัดว่าหยุนเสียงเป็นเพียงเบี้ยในเกมแต่งงานบังหน้า แต่ฟู่นานโจกลับประกาศกร้าวอย่างชัดเจน ด้วยการโอบไหล่และแนะนำหยุนเสียงว่า นี้คือภรรยาของผม พร้อมปฏิเสธแฟนเก่าอย่างไม่ไยดี สร้างความมั่นใจให้หยุนเสียง ท่ามกลางสายตาที่ริษยาของเกานิง
หลันซีต้องรับมือกับความขี้เล่นปนเจ้าเล่ห์ของเผยซิงเช่อที่แกล้งแหย่เธอเรื่องการใช้ชีวิตคู่ แต่สุดท้ายเขาก็ยอมถอยไปนอนห้องทำงานเพื่อลดความประหม่าให้เธอ ทว่าความสงบก็อยู่ได้ไม่นาน เมื่อพี่เขยจอมบงการตามมาถึงหน้าห้องพักหรู และอ้างตัวเป็นแฟนของหลันซี จนเธอต้องรีบปิดปากเผยซิงเช่อเพื่อความลับเรื่องการแต่งงาน โชคดีที่อี้อี้ช่วยกุเรื่องโกหกจนไล่พี่เขยกลับไปได้สำเร็จทำให้หลานซีรู้สึกขอบคุณเผยซิงเช่อและเริ่มตั้งมั่นที่จะปกป้องความสัมพันธ์นี้ แม้จะยังกังวลเรื่องคนในใจของเขาก็ตาม อุปสรรคใหม่เริ่มขึ้นเมื่อหลันซีเข้าทำงานวันแรกที่บริษัทแนวหน้า เธอพยายามรักษาศักดิ์ศรีโดยไม่ยอมใช้เงินของเผยซิงเช่อซื้อชุดราคาแพง แต่กลับต้องมาเจอการรับน้องที่โหดร้ายจากพนักงานรุ่นพี่ ที่ดูถูกฐานะและข่มขู่เธอท่ามกลางสายตาคนทั้งออฟฟิศ โดยกล่าวหาว่าเธอใช้ทางลัดมุดเข้ามาทำงาน และอาจทำให้บริษัทเสื่อมเสียชื่อเสียง หลันซีจึงต้องรวบรวมความกล้า เพื่อพิสูจน์ตัวเองในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยการเหยียดหยาม ที่ออฟฟิศลูซี่ต้องเผชิญหน้ากับผู้จัดการสาวจอมแสบที่เป็นน้องสาวบุญธรรมของเฉนาน เธอถูกกลั่นแกล้งและดูถูกสารพัดจนกระทั่งเกิดการยื้อหยุดฉุดกระชากทำให้ลูซี่ล้มลงจนข้อเท้าแพลง ในขณะเดียวกันที่โรงพยาบาล หนิงหนิงวางแผนสร้างเรื่องว่าเธอเกือบถูกล่วงละเมิด และเล่นบทเหยื่อเพื่อเรียกร้องความสนใจจากฟู่นานโจ โดยใส่ร้ายว่าลูซี่ใจดำเพิกเฉยต่อคำขอความช่วยเหลือของเธอ
เมื่อลูซี่เดินกะเผลกมาถึงโรงพยาบาล เธอถูกหนิงหนิงและเพื่อนชายรุมต่อว่า และปั่นหัวฟู่นานโจให้เข้าใจผิด แม้หนิงหนิงจะพยายามบีบคั้นให้ฟู่นานโจเลือกข้าง แต่เขากลับมองข้ามคำโกหกเหล่านั้น และสังเกตเห็นอาการบาดเจ็บของลูซี่แทน แทนที่จะตำหนิต่อว่า ฟู่นานโจกลับทำสิ่งที่ทุกคนคาดไม่ถึง ด้วยการอุ้มลูซี่ขึ้นแนบอก และเดินออกจากห้องไปอย่างทะนุถนอม ทิ้งให้หนิงหนิงกรีดร้องด้วยความอิจฉา ที่แผนการทำลายความสัมพันธ์ครั้งนี้ล้มเหลวไม่เป็นท่า
บรรยากาศการปะทะอารมณ์ระหว่างลู่ซีและคุณฟู่มาถึงจุดเดือด เมื่อลู่ซีระเบิดความอัดอั้นที่ถูกคนรอบข้างรังแก และน้อยใจที่คุณฟู่ดูเหมือนจะเข้าข้างเกาหนิง รวมถึงความฝังใจที่คิดว่าตัวเองเป็นเพียงตัวแทน อย่างไรก็ตาม คุณฟู่ได้ยืนยันหนักแน่นว่าเขาแต่งงานกับเธอ เพราะเธอคือเธอ ไม่ใช่ตัวแทนใคร และขอให้เธอมั่นใจในตัวเขา แต่แล้วลูซีก็ต้องเผชิญกับบททดสอบที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก เมื่อพี่สาวมาขอร้องให้เธอช่วยเจรจากับคุณฟู่ ให้ปล่อยตัวอานันต์พี่เขย และแม่สามีออกจากคุก โดยอ้างว่าเธอกำลังตั้งท้องลูกที่สองและขาดอนันต์ไม่ได้ แม้ลูซีจะเจ็บปวดที่ต้องช่วยคนที่ทำร้ายเธอ แต่ด้วยความรักและเห็นแก่พี่สาว เธอจึงยอมนำเรื่องนี้ไปขออรุณกับคุณฟู่ บนรถหรู คุณฟู่ยอมตกลงช่วยอย่างง่ายดาย เพราะต้องการให้ลูซีสบายใจ พร้อมกับถือโอกาสนี้เปิดใจสารภาพความรู้สึกว่า เขาต้องการสร้างครอบครัวที่แท้จริงกับเธอ ไม่ใช่การแต่งงานบังหน้า และขอให้ทั้งคู่เริ่มชอบกันอย่างจริงจัง คำพูดนี้ทำให้ลูซีเขินอายจนหน้าแดง และปิดท้ายด้วยเซอร์ไพรส์น่ารักน่ารักเมื่อคุณฟู่เตรียมรถจักรยานไว้ให้เธอ เพื่อสร้างรอยยิ้มกลับคืนมา คุณฟู่เปลี่ยนลุคจากนักธุรกิจมาเป็นแฟนหนุ่มในฝัน ด้วยการพาลูซีซ้อนท้ายจักรยานกินลมชมวิว ตามคำนิยามความโรแมนติกที่เธอเคยโหยหา ท่ามกลางสายตาอิจฉาของเฉินเสี่ยวนาที่แอบถ่ายคลิปไปนินทา ในคืนนั้น คุณฟูดูแลแผลที่ข้อเท้าให้ลูซีอย่างทะนุถนอม และความสัมพันธ์ก็เกือบจะก้าวข้ามไปอีกขั้น เมื่อเขาบังคับให้เธอเรียกเขาว่าสามี แต่บรรยากาศเร่าร้อนต้องหยุดชะงักลง เพราะลูซีมีวันนั้นของเดือน คุณฟู่จึงได้แต่เอ็นดูและอุ้มเธอไปอาบน้ำแทน เช้าวันต่อมาที่ออฟฟิศ ลูซี่ต้องรับมือกับศึกสองด้าน เมื่ออานันต์พี่เขย พยายามทำตัวใกล้ชิดเกินเหตุ โดยใช้เรื่องสุขภาพของเธอมาอ้าง จนลูซี่ต้องตอกกลับอย่างเด็ดขาด แต่เรื่องกลับแย่ลงเมื่อเฉินเสี่ยวนาเข้ามากลั่นแกล้งแสร้งทำน้ำร้อนลวกตัวเองเพื่อโยนความผิดให้ลูซี่ พร้อมกับรื้อค้นกระเป๋าจนบัตรเงินเดือนของคุณฟู่ตกลงมา
เฉินเสี่ยวนาที่มองไม่เห็นคุณค่ากลับตราหน้าว่าเป็นบัตรปลอม และรุมดูถูกลู่ซีอย่างหนัก ถึงขั้นหยามว่าเธอมีแม้แต่แหวนแต่งงานประดับนิ้ว ทิ้งให้ลู่ซียืนเผชิญหน้ากับความอับอาย ท่ามกลางเสียงนินทาของเพื่อนร่วมงาน
สถานการณ์ในออฟฟิศมาถึงจุดเดือด เมื่อลู่เซ็กซี่ ลู่ซี ไม่ยอมเป็นเบี้ยล่างอีกต่อไป เธอตบหน้าเฉินเสี่ยวน่า เพื่อสั่งสอนที่บังอาจใส่ร้ายครอบครัวของเธอ ท่ามกลางความชุลมุน ติงยี่ เลขาของประธานบริหารได้เข้ามาขัดจังหวะ และเชิญทั้งคู่ไปพบประธานบริษัท ซึ่งทำให้ความจริงที่น่าตกใจถูกเปิดเผยว่า คุณชายฟู่ สามีที่ลูกเซ็กซี่เข้าใจเป็นเพียงพนักงานธรรมดา แท้จริงแล้วคือประธานบริหารสูงสุดของฟู่กรุ๊ปนั่นเอง ในห้องทำงานประธาน คุณชายฟู่สั่งสอนเสี่ยวหน้าอย่างเจ็บแสบ ด้วยการแฉว่าเธอใช้เสื้อผ้าของปลอมมาข่มขู่กรรโชกทรัพย์ และสั่งไล่ออกทันที ฐานที่บังอาจใส่ร้ายภรรยาของเขาต่อหน้าเขาเอง เสี่ยวหน้าถึงกับทรุดลงด้วยความช็อก เมื่อรู้ว่าคนที่เธอเฝ้าดูถูกมาตลอดคือ คุณนายประธาน อย่างไรก็ตาม หลังจากที่คนนอกออกไป บรรยากาศหวานชื่นกลับกลายเป็นความขมขื่น เมื่อลู่เซ็กซี่รู้สึกเสียใจและผิดหวังที่ถูกสามีปิดบังฐานะมาโดยตลอด เธอตัดพ้อด้วยความน้อยใจว่าเขากลัวเธอจะหวังเงินทอง หรือเกรงว่าครอบครัวเธอจะไปเกาะกินเขา จนเธอขอปลีกตัวออกมาเพื่อทบทวนความสัมพันธ์ที่ตั้งอยู่บนคำลวงนี้ หลังจากปิดคดีที่สถานีตำรวจได้สำเร็จ โดยหยุนเสียงและฟู่นานโจสามารถบีบให้เฉินมานคืนเงิน 600,000 หยวนให้พี่สาวได้สำเร็จ ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็ทวีความหวานซึ้งขึ้นในคฤหาสน์หรู ฟู่นานโจแสดงความอ่อนโยนถึงขั้นก้มสวมรองเท้า และบรรจงเป่าผมให้เธอด้วยตัวเอง ยืนยันสิทธิ์ของเธอในฐานะเจ้าของบ้านอย่างเต็มภาคภูมิ แม้จะมีเงาของเกานิง แฟนเก่าเกตที่ลามเข้ามาแทรกกลาง แต่ฟู่นานโจก็ยังคงแสดงความชัดเจนว่าหยุนเสียงคือภรรยาตัวจริง ทว่าพายุลูกใหม่กำลังก่อตัว เมื่อเฉินานยังไม่สิ้นฤทธิ์เขาแอบติดตั้งแอปติดตามตัวในมือถือของหยุนเสียง และร่วมมือกับเมียน้อยวางแผนทำลายชีวิตของเธอและพี่สาว เพื่อเป็นการล้างแค้น สถานการณ์ยิ่งตึงเครียดขึ้น เมื่อมีหญิงปริศนาปรากฏตัวขึ้นที่บริษัท พร้อมความแค้นฝังหุ่น โดยตั้งเป้าที่จะทำร้ายเหยาเหยาเพื่อข่มขู่หยุนเสียง เป็นบททดสอบครั้งใหญ่ที่หยุนเสียงต้องเผชิญในที่ทำงาน พร้อมกับต้องปกป้องพี่สาวที่กำลังบอบช้ำ
หลังจากที่ซีซีแสดงจุดยืนอย่างเด็ดเดี่ยว ว่าต้องการความรักและการแต่งงานที่บริสุทธิ์ใจเท่านั้น ท่านประธานฟู่ก็ยอมรับผิด และพยายามง้อขอโอกาสเริ่มต้นใหม่ แม้ซีซีจะใจอ่อน แต่เธอก็เลือกที่จะแยกตัวไปพักที่โรงแรมเพื่อทบทวนตัวเอง ทว่าความสงบก็อยู่ได้ไม่นาน เมื่อเฉอนานพี่เขย ตามมาคุกคามเธอถึงหน้าห้องพัก แต่ซีซีก็ใช้ไหวพริบขับไล่เขาไปได้สำเร็จ สถานการณ์เข้าสู่จุดวิกฤต เมื่อซีซีได้รับโทรศัพท์จากพี่สาวที่กำลังบาดเจ็บเพียงลำพัง ในระหว่างที่เธอรีบเร่งไปช่วยพี่สาว เธอถูกคนร้ายชุดดำดักทำร้าย และใช้มีดขู่เอาชีวิต แต่ในวินาทีที่เกือบจะสายเกินไป ท่านประธานฟู่ที่ย้อนกลับมาเพราะความเป็นห่วงเรื่องพายุ และต้องการดูแลความปลอดภัยของเธอ ก็พุ่งเข้ามาช่วยชีวิตเธอไว้ได้อย่างหวุดหวิด เหตุการณ์ระทึกขวัญสิ้นลงที่โรงพยาบาล เมื่อพบว่าพี่สาวปลอดภัย แต่ต้องเฝ้าระวังอาการแท้ง ความใส่ใจและการปกป้องในยามวิกฤตทำให้ซีซีกลับมาเชื่อใจท่านประธานฟู่อีกครั้ง พร้อมกับที่เขาให้คำมั่นสัญญาอย่างหนักแน่น ว่าจะสืบหาความจริงว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับเกาหนิงหรือไม่ และจะให้ความเป็นธรรมกับเธออย่างแน่นอน ในห้องพักฟื้น ฟู่หนานโจแสดงความจริงใจขั้นสุด ด้วยการขอโทษและขอโอกาสเริ่มต้นชีวิตแต่งงานใหม่อย่างบริสุทธิ์ใจกับลูซี่ พร้อมจัดการเปลี่ยนโทรศัพท์เครื่องใหม่ให้เธอ เพื่อตัดวงจรการสะกดรอยตามของเฉอนาน ที่แอบติดตั้งแอบติดตามตัวไว้ ลูซี่เริ่มเปิดใจให้เขามากขึ้น แต่ยังคงมีความกังวลเรื่องความปลอดภัยและความลับของคนรอบตัว ขณะเดียวกันที่บาร์หรู อาอุ้ย จินอุ้ย ตื่นตระหนักเมื่อแผนการจ้างคนไปทำร้ายลูซี่ล้มเหลว และถูกตำรวจตามล่า เขาพยายามขอให้หนิงหนิง เกาหนิงช่วย แต่กลับถูกเธอวางแผนสลัดทิ้งอย่างเลือดเย็น เพื่อเอาตัวรอดเพียงลำพัง ทว่าลูซี่ที่เริ่มฉลาดทันเกม ได้ปะติดปะต่อเรื่องราวจากข้อมูลของอีอี จนรู้ว่าผู้อยู่เบื้องหลังตัวจริงคือเกาหนิง และจินอุ้ยก็เป็นเพียงเบี้ยที่ยอมทำทุกอย่างเพื่อความรักที่มีต่อเกาหนิง เมื่อลูซี่ระเบิดความอัดอั้นร้องไห้เสียใจที่คุณฟู่เคยเข้าใจเธอผิด ฟู่หนานโจรีบปลอบโยน และเผยว่าเขามีหลักฐานเด็ดเป็นคลิปวิดีโอที่มัดตัวจินอุ้ยไว้ได้แล้ว บรรยากาศพุ่งสู่จุดพีคเมื่อจินอุ้ยขอนัดพบเพื่อขอโทษ ลูซี่ตัดสินใจเผชิญหน้าอย่างเด็ดเดี่ยว โดยมีฟู่หนานโจคอยเป็นเกราะกำบัง เดินเข้าสู่ห้องอาหารที่จินอุ้ยยืนรออย่างประหม่า และเกาหนิงที่นั่งหน้าบึ้งตึงพร้อมปะทะ
ฝูน่านโจวแสดงความชัดเจนในการเลือกยืนข้างลูซี่ โดยไม่เห็นแก่ความเป็นเพื่อน 20 ปีกับกู้ซิง หลังจากที่กู้ซิงจ้างคนมาล่วงละเมิดภรรยาของเขา ลูซี่โต้กลับอย่างเผ็ดร้อน และแฉว่าเกาหนิง หญิงสาวที่กู้ซิงพยายามปกป้อง แท้จริงแล้วคือคนที่หักหลัง และบันทึกหลักฐานไว้แบล็กเมลเขาเองทำเอาความสัมพันธ์ของฝ่ายศัตรูแตกคอซะเองก่อนที่น่านโจวจะพาเธอเดินจากมาอย่างผู้ชนะ ลูซี่รีบไปที่โรงพยาบาลเพื่อดูแลพี่สาวที่ถูกเชอนันทำร้ายร่างกาย เธอพยายามดึงพี่สาวออกจากความกลัวด้วยการเปิดเผยหลักฐานเด็ด ทั้งเรื่องการคบชู้ของเชอนัน และการที่เขาแอบติดกล้องสอดแนมในมือถือ เพื่อบีบให้พี่สาวตาสว่าง และกล้าที่จะหย่าร้างเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่พร้อมลูกในท้อง เกาหนิงนัดพบกับลูซี่ และพยายามปั่นประสาทด้วยเรื่องราวในอดีต โดยอ้างว่าน่านโจยังฝังใจกับเธอ และทำดีกับลูซี่เพียงเพราะหน้าตาที่คล้ายคลึง และความรู้สึกผิดที่ติดค้างบุญคุณชีวิต แต่ลูซี่ในวันนี้แข็งแกร่งกว่าเดิม เธอวางเฉยต่อคำพูดดูถูก และยืนหยัดในฐานะตัวจริง อย่างมีสติทำให้เกาหนิงไม่สามารถสั่นคลอนหัวใจของเธอได้ เกาหนิงพยายามใช้เงิน 500,000 หยวนฟาดหัวลูซี่ เพื่อให้เลิกยุ่งกับฝูน่านโจ โดยดูถูกว่าลูซี่เป็นเพียงตัวแทน แต่ลูซี่ซ้อนแผนพานันโจมาได้ยินความจริงทั้งหมด นานโจประกาศกร้าวอย่างเย็นชาว่าเขาไม่เคยคิดถึงเกาหนิงเลย และที่สำคัญคือลูซี่ไม่ใช่ตัวแทนใคร เพราะลูซี่คือคนเดียวที่ทำให้เขารู้จักอารมณ์รักและเศร้า ต่างจากเกาหนิงที่เป็นเพียงบรรทัดฐานที่ล้มเหลว สุดท้ายพ่อของเกาหนิงปรากฏตัว และสั่งลาลูกสาวไปต่างประเทศเพื่อรักษาหน้าตาตระกูล ปิดฉากนางร้ายที่พยายามทวงคืนอดีตอย่างไม่ลืมหูลืมตา ทันทีที่จัดการเรื่องส่วนตัวเสร็จ ลูซี่และนานโจต้องรีบไปโรงพยาบาล เพราะลู่เหยาวพี่สาว ถูกแม่สามีรุมด่าทอและใส่ร้ายว่า ลูกในท้องไม่ใช่คนตระกูลเชอ เพื่อหาเรื่องไม่ยอมหย่า ลูซี่เข้าปกป้องพี่สาวอย่างสุดกำลัง แต่สถานการณ์กลับเลวร้ายลงเมื่อเชอนันพี่เขย ปรากฏตัว และแสดงท่าแท้ที่น่ารังเกียจออกมา เขาอวดอ้างเรื่องการคบชู้และดูถูกเมียที่กำลังตั้งท้องอย่างไม่มีชิ้นดี โดยไม่สนความเป็นคนหรือความผิดชอบชั่วดี
ฟู่หนานโจวยังคงทำหน้าที่สามีและผู้ปกป้องอย่างไร้ที่ติ เขาไม่เพียงแต่ดูแลหยุนเสียงด้วยความละเอียดอ่อนในทุกรายละเอียด แต่ยังแสดงความเด็ดขาดด้วยการใช้หลักฐานมัดตัวหลี่เชี่ยน และบีบให้เฉอหนานคืนเงิน 600,000 หยวนให้พี่สาวของเธอได้สำเร็จ นอกจากนี้ เขายังประกาศจุดยืนต่อหน้าเกาหนิงแฟนเก่าอย่างชัดเจนว่า หยุนเสียงคือภรรยาที่เขาเลือกด้วยความรัก ไม่ใช่ตัวแทนของใคร ท่ามกลางข่าวร้ายที่พี่สาวต้องเสียลูกในท้องไป จนหยุนเสียงจมอยู่กับความรู้สึกผิด และพยายามขอยุติความสัมพันธ์เพื่อทำตามข้อตกลงเดิม แต่ฟู่หนานโจกลับทำในสิ่งที่เหนือความคาดหมาย เขาเลือกที่จะสารภาพรัก และปลดล็อกปมในอดีตเรื่องบุญคุณที่ติดค้างตระกูลเกา พร้อมกับยืนยันว่า เขาต้องการเริ่มต้นชีวิตใหม่กับเธอจริงๆ โดยขอละทิ้งข้อตกลงในทะเบียนสมรส แล้วกลับมาเริ่มต้นก้าวแรกในฐานะคนรักกันอย่างแท้จริง ซึ่งหยุนเสียงก็ยอมรับคำขอนั้นด้วยรอยยิ้มและน้ำตาแห่งความซาบซึ้ง คำพูดของคุณฟู่ไม่ได้หมายถึงแค่สถานที่ แต่มันคือการเปิดใจรับหยุนเสียงเข้ามาเป็นเจ้าของชีวิตของเขาอย่างเป็นทางการ แม้พี่สาวจะสูญเสียลูกไป ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสลดใจที่สุด แต่แผนการร้ายของเฉินหนานและแม่ก็ถูกทำลายลงด้วยความฉลาดรอบคอบของฟู่หนานโจ
การที่พระเอกขอเริ่มเดทและเป็นคนรักหลังแต่งงาน แสดงให้เห็นถึงความต้องการสร้างพื้นฐานความรักที่มั่นคง ไม่ใช่แค่ความรับผิดชอบตามกฎหมาย แล้วเรื่องก็จบแต่เพียงเท่านี้จ้า